นะคะแล้วก็จะมาสอนทำสไลม์สปริงเคิลนะคะ ตามคำขอนะ ก็ต้องใส่น้ำยาให้พอดีพอดีหน่อยไม่งั้นมันก็จะติดมืออย่างนี้นะคะ ถ้าใส่น้ำยาไม่พอดีมันก็จะติดมือนะ
ข่าวในพระราชสำนักวันพุธที่
นี่
27
ถ้าคนเล่นบ่อยเราอาจจะไม่ติดมือนะคะ
ค่ะ
นี่นะ ตึดึงตึดึงโอเค
สุดาสยามบรมราชกุมารี
มาดูอุปกรณ์กันนะคะ ก็คือเป็นนี่เลย
เฝ้าทูลกระหม่อมอาจารย์
เป็นสไลม์สูตรนี้สูตร อันนี้ก็เป็นสูตรต้นตำรับนะคะ ที่ใช้กาวกับสีบอแรกนะคะ ถ้าไม่ใช้สีมันก็จะไม่เป็นสีนะ
พระจุลจอมเกล้า
หรือจะมาใส่สีอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ
ทรงร่วมงาน
แล้วก็เป็นน้ำเปล่าค่ะ
กระหม่อมอาจารย์ซึ่งศิษย์เก่าโรงเรียน
แล้วก็เป็นน้ำยาทำสไลม์ค่ะ
รุ่นที่ 29 ถึงรุ่นที่
โอเค แล้วก็เอาสีชมพูเป็นสีพาสเทลนะคะ ผสมน้ำเปล่าไว้นะคะ ให้มันเหลวๆ โอเค ตอนนี้เราใส่น้ำยาไป1ช้อนนะคะ
เก่าและศิษย์ปัจจุบัน
แล้ว เราก็จะใส่ไปอีกชิบ
กตเวทิตาในโอกาสครบ 35
โอ้โอ้
ที่ทรงเป็น
ไม่เป็นไร ใส่ไปเถอะ
อาจารย์ของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
ก็คนเลยนะคะ
ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่นักเรียนนายร้อยให้มีความรู้
ก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อนนะคะ
ภายในงานจัดแสดงนิทรรศการในรูปแบบสื่อวิดีทัศน์จากวันนั้นถึงวันนี้แสดงถึงพระราชกรณียกิจในฐานะทูลกระหม่อมอาจารย์ทั้งกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนการฝึกภาคสนามและทรงนำนักเรียนนายร้อยไปทัศนศึกษาตามสถานที่ต่างๆตลอดจนการแสดงของนักเรียน
ก็ต้องให้มันเหลวนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าให้มันเหลวเกินไปมันจะไม่เป็นก้อนนะคะ หรือ บางคนอาจจะทำไม่ค่อยเป็นก็ได้นะ โอเค ก็คือถ้าเกิด ว่าสไลม์ของใครนะคะ มันไม่ละลายนะคะ ก็ให้ใช้น้ำร้อนแทน
สีม่วงภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่ทรงออกแบบให้แก่ศิษย์เก่าโรงเรียน
ใส่ไปนะคะ คนต่อนะ
ทั้งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ก็คนไป
ทรงเข้ารับราชการในกองทัพบกตำแหน่งอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อปี 2523 ทรงสอนในวิชาภาษาไทย
นี่นะคะ ก็จะเริ่มเป็นก้อนแล้ว
วิชาประวัติศาสตร์
นี่ค่ะก็จะเริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะ ยังติดติดมืออยู่ ก็ต้องใส่น้ำยาไปเพิ่มนะ
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
เพราะว่ามันไม่ได้แน่เสมอนะคะ
มาทรงวางแนวทางในการเรียนการสอนและ
โอเค
เนื้อหาวิชาให้ทันสมัย
ก็ เราจะบอกว่าสูตรนี้คือใส่น้ำยาไปให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย มันก็อาจจะ คือเหลวไปหรือว่าอะไรไปนิดนึงนะ ก็คือต้องใส่ให้พอดีอะ
ทั้งในประเทศและ
รู้จักการใส่น้อย รู้จักการใส่มาก
จนทรงรับเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมดนตรีไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสย ยามบรมราชกุมารีทรงขับร้องเพลง
ก็แตะๆไปนะคะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เนี่ยเห็นไหม
พระราชทานแก่ผู้ไปร่วมงาน
ก็ลองใส่น้ำยาไปทีละนิดนะคะ
พร้อมทั้งมีพระราช
สูตรนี้นะคะบอกเลยว่าขอร้องเลยแหละ ใครที่ไปทำตามนะคะ ก็คืออย่าใส่ baby oil
พระวรราชาธินัดดามาส
นะ ก็คือสูตรนี้ใส่ baby oil แล้วมันจะมันแล้วแบบมันจะไม่
ทรง ปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้
ดี มันก็จะกลายเป็นสูตรเหลวไปเลยนะคะ
เวลา 20:06 น.
มันก็จะไม่ดี ห้ามใส่ baby oil กันเด็ดขาดเลยนะ
เจ้าสมสวลีพระวรราชา
นี่นะคะ
เสด็จไปยังหอประชุมเล็กสำนักงานศิลปินประเทศไทย
เนื้อมันก็จะแบบเด้งๆสั่นๆนี้นะ ดึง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 นะคะ
ในการนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการน้อมรำลึกพระกรุณาธิคุณ
แล้วแต่นะคะว่าใครจะทำสีอะไร
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
ก็จะมาใส่น้ำยากันอีกนะคะ
จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงดนตรีคลาสสิกน้อมรำลึกพระกรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
ก็แล้วแต่คนนะคะว่าจะทำเป็นหรือไม่เป็น ย้ำอีกทีนึงนะคะว่า
ซึ่งทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์
ต้อง ใส่ น้ำยาให้พอดีนะคะถ้าเกิดว่าใส่ให้พอดีเนี่ย
ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
มันก็จะแบบ ไม่ค่อยดีนะ
มูลนิธิและสถาบันดนตรีอูอิโนกาคุเอนแห่งประเทศญี่ปุ่นจัดขึ้น
มันก็จะเป็นก้อนได้ยากมากๆนี่นะใส่น้ำยาเข้าไป
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติปีที่ 92 ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
อันนี้น้ำยาร้านเราหนืดหน่อยเพราะว่า
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเยาวชนไทยและศิลปินอาชีพด้านดนตรีคลาสสิก
เราชอบทำหนืดๆมากๆมากๆ ตึ้มก็ลองคนอีกทีนึงนะคะ
พร้อมกับเผยแพร่ความรู้ประสบการณ์ด้านดนตรีคลาสสิก
ห้ามใส่ baby oil นะคะถ้ามันจะติดมือก็ใส่น้ำยาใส่น้ำยาใส่น้ำยาไปเรื่อยๆนะคะ
ให้เยาวชนไทยและบุคคลทั่วไป ได้สัมผัสและซาบซึ้งในดนตรีคลาสสิกมากยิ่งขึ้น
ห้ามใส่ baby oil ห้าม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 
อันเป็นการสืบสานพระปณิธาน ในการสนับสนุนดนตรีคลาสสิกให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
สูตรนี้นะคะ no borax no ผงซักฟอก no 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 no
โดย เป็นการแสดงเดี่ยวเปียโนของอาจารย์ยูกิโอะ
นะคะ
โยโกยาม่าชาวญี่ปุ่นคนแรก
no หลายอย่างมาก
ที่ได้รับการบันทึกในกินเนสบุ๊กถึง2ครั้ง
แต่ว่าไม่ no กาวนะคะ
ในการบรรเลงเพลงของโชแปงทั้งหมดติดต่อกันเป็นเวลา 14 ชั่วโมง ทำลายสถิติโลก
แล้วก็ no แป้งด้วย
สำหรับการแสดงครั้งนี้อาจารย์ยูกิโอะโยโกยาม่าได้แสดงการเล่นเปียโนในบทเพลงของโมซาร์ทลินซ์
แป้งโยคีในสูตรนี้ไม่มีเลยนะ สูตรนี้ใช้แป้งโยคีแล้วก็ไม่ได้นะคะ เราเคยหาลองทำมาแล้ว
ชูมัน เฟรเดริก โชแปง รวมทั้งสิ้น 9 เพลง
นี่เลยนะ
และวันนี้เวลา 16:28 น.เสด็จไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 19 พระชนมพรรษา
ก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้เรา
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ให้สูตรไปฟรีๆเลยนะ
ทรงเปิดการประชุมวิชาการประจำปีครั้งที่
ไม่ต้องเสียเงินกันเลยเพราะว่า
39 ของสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทย
มีคนเขาขอมานะ
ในพระอุปถัมภ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาส
เขาขอมาเราก็ให้ไปถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้ขอเราก็
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 พฤษภาคมนี้
ไม่รู้ว่าจะให้ทำไมนะคะ
ในหัวข้อ
อันนี้เป็นสูตรฟรีนะคะ
เทคนิคการแพทย์กับความท้าทายในยุค AEC เพื่อเผยแพร่ความรู้และความก้าวหน้าทางวิชาการด้านเทคนิคการแพทย์
ถ้าเกิดว่าใช้มือคนอาจจะดีที่สุดเพราะว่า จะได้รู้ความเย็นความอุ่นความร้อนของมันนะคะ
และสาธารณสุข แก่นักเทคนิคการแพทย์ ตลอดจนบุคลากรด้านสาธารณสุข
แนะนำให้อย่าใช้ช้อนกันนะคะ
โดยมีการนำเสนอผลงานทางวิชาการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ด้านวิชาการทางเทคนิคการแพทย์
ช้อนมันไม่ค่อยดีนะเวลาใช้คนอะไรอย่างเงี้ย ใช้ส้อมหรือไม่ก็ตะเกียบหรือไม่ก็ไม้อะไรก็ได้นะคะ
และเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ ในการตรวจวินิจฉัยทางเทคนิคการแพทย์เพื่อเป็นประโยชน์ด้านการวินิจฉัยโรค
เราไปดู ของคนอื่นมาหลายคลิปแล้วก็ บางคนใช้พวกดินสอ
การรักษาการติดตามผลการรักษา
อะไรอย่างนี้ก็มีนะ
การประเมินภาวะสุขภาพ
แต่เราไม่นะคะ
และการป้องกันโรค นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของนักเทคนิคการแพทย์และผู้ปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการ
นี่ก็คนไป นี่ก็จะเข้ากัน
ตลอดจนสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพของห้องปฏิบัติ การให้ได้มาตรฐานระดับสากล เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีนักเทคนิคการแพทย์ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ แพทย์ นักวิจัย อาจารย์ เจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ และผู้สนใจเข้าร่วมประชุมกว่า
ก็เดี๋ยว
2,000 คน
ส่วนนี้นะคะมีคนถามมาว่าอะไรอะ
โอกาสนี้ทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการอุปกรณ์ทางการแพทย์
ใส่แป้งโยคีได้หรือเปล่าก็มาลองกัน
ของสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทย
ก็ เราจะใส่แค่นิดเดียวนะคะ
ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุด้วย
แค่นี้พอก็ เผื่อมันไม่ดีไม่ได้อะไรอย่างนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานถุงยังชีพช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ
สูตรนี้หอมมากๆ หอมแป้งโยคีนะ
โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่นำโดยนายนเรศกิจสุจริตพงศ์รองเลขาธิการมูลนิธิพร้อมด้วยอาสาสมัครและคณะจากส่วนกลาง
แป้งโยคีมันมหาหอม มีคนถามว่าอะไรอะ สูตรนี้ใช้แป้งโยคีหรือเปล่าคะเพราะ อยากทำตามอะไรอย่างเงี้ย
รวมทั้งกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดชัยภูมินำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้ง
ก็บอกเลยว่าไม่มีแทบไม่มีโยคีเลยนะ ก็ถ้ามีโยคีอาจจะไม่สปริงเกิลก็ได้นะคะ
ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองบัวแดงที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูเขียวที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านแท่นที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอคอนสวรรค์และที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ
อาจจะเป็นสูตรอื่นเลยนะ ก็ใส่ให้มันเข้ากันเราใส่น้ำเพิ่มหลายทีมาก
รวมทั้งสิ้น 1,500 ครัวเรือนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบภาวะภัยแล้ง
เราใส่น้ำเพิ่มหลายทีมากๆเลย มันอาจจะ
ซึ่งจังหวัดชัยภูมิได้ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งแล้ว 7 อำเภอ
แบบ เหลวๆนะเพราะว่า เราใส่น้ำเพิ่มในน้ำยาสไลม์ของเรานะคะ
โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว
อาจจะเหลวก็ได้นะเราไม่รู้เนี่ย
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ก็จะมาเปลี่ยนมุมกันนะ โอเค แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นสปริงเกิลที่สั่นๆแล้วดู ชึบ ก็บอกไปอย่างเดิมนะคะว่าต้องใส่น้ำยาให้เยอะๆอยู่นะ ไม่งั้นมันก็จะติดมือดู เป็นชีสเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ